สวัสดีค่ะ หนังสือเสียงเรื่อง Giant Steps ของ Tony Robbins ภาคที่ สาม พลังแห่งการสร้างสรรค์ พลังแห่งการทำลายล้าง ความเชื่อ มันคือความคิดที่สร้างความเจ็บปวดขึ้นมา ที่สร้างเคราะห์กรรมหรือความสุข ร่ำรวยหรือยากจน เอ็ดมันด์ สเปนเซอร์ บทเรียนที่ หกสิบ พลังที่กำหนดสิ่งที่เราพยายามหรือไม่พยายามที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตของพวกเราคืออะไร มันคือความเชื่อของเราว่าเราสามารถทำอะไรได้ ว่าอะไรเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ ว่าเราคือใครในวัฒนธรรมของชาวไฮติ บุคคลที่เชื่อในพลังอำนาจที่ทำให้ถึงตายได้จากการถูกชี้ด้วยกระดูกของพ่อมดหมอผีจะเป็นเหตุทำให้เขาถึงตายได้จริงๆ แต่ว่าผู้สังหารตัวจริงคือความรู้สึกว่าต้องเป็นเช่นนั้นแน่ๆ ซึ่งก็คือความเชื่อ ไม่ใช่หมอผีหรอกที่สังหาร ในชีวิตของคุณเอง คุณได้สร้างการคาดหวังในทางลบขึ้นมาหรือไม่ การมีสิ่งนี้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตคุณ ความเชื่อที่จะทำให้คุณมีพลังมากที่สุดในการสร้างชีวิตของคุณในเชิงบวกคืออะไร ความคาดหวังในเชิงบวกแบบใหม่อะไรที่คุณสามารถสร้างขึ้นเพื่อตัวคุณและคนอื่นได้